หลังจากที่สาวสวยชุดแดงหัวหน้ากลุ่มพันธมิตร9อาณาจักรเราเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตลอดระยะเวลา100,000 ปีที่ผ่านมานี้ให้กับพระเอกได้รับรู้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าพระเอกเองก็ยังคิดว่ามันยังไม่มากพอสำหรับข้อมูลที่เขานั้นอยากได้ถึงแม้ตัวเธอจะบอกกับพระเอกว่าเรามาจนหมดแล้วไม่มีอะไรที่จะสามารถเล่าให้กับพระเอกได้ฟังแล้วแต่พระเอกก็ยังบอกกับเธอว่าอยากจะได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่จักรวาลแห่งนี้ได้เกิดขึ้นมานะฮะจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลส่วนนี้ให้กับพระเอกได้เพราะตัวเธอก็ยังไม่สามารถรับรู้เรื่องราวได้ทั้งหมดเหมือนกันแต่ก็พอจะรับรู้ถึงสงครามในสมัยอดีตนั้นมันเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นก็ไม่สามารถรับรู้ได้เหมือนกันว่าภัยพิบัติในตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ที่แน่ๆมีคนจำนวนมากล้มตายใน9อาณาจักรใหญ่นั้นและมีหนึ่งในนิกายที่ยิ่งใหญ่มากๆที่เป็นคนทำภัยพิบัติให้มันเกิดขึ้นก็จะชื่อว่านิกายเทียนหลานนั่นเองนะครับในตอนนั้นเองพระเอกก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมชื่อเสียงนิกายเทียนหลานของเขาถึงดังกระฉอดไปทั่วจักรวาลแห่งนี้และภาพก็ตัดมาที่หญิงสาวชุดม่วงคนเดิมนะครับในตอนนี้ตัวเธอก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงที่นิกายเทียนหลานแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเองก็จะมีชายคนหนึ่งถูกโจมตีจนลอยกระเด็นออกจากนิกายเทียนหลานมาเหมือนกับว่าตัวเขาจะทำผิดกฎของนิกายเทียนหลานถึงถูกขับไล่ออกมาแบบนี้นะครับพอได้มาเจอกับหญิงสาวชุดม่วงก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือนั้นแต่สุดท้ายแล้วหญิงสาวชุดม่วงก็ไม่ได้ไว้ความปราณีนั้นแต่อย่างใดทำการเตะชายหนุ่มคนนี้จนร่างกายแหลกสลายตายไปในที่สุดนะครับจึงทำให้นายน้อยหรือว่าลูกศิษย์จากนิกายเทียนหลานเป็นลูกศิษย์นักเล่นแร่แปรธาตุประจำนิกายนะครับตัวเขาที่ได้รับรู้ว่าหญิงสาวผู้นี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์เหมือนกันถ้าเกิดว่าได้เข้าร่วมกลายเป็นศิษย์ในนิกายเทียนหลานของพวกเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะฮะก็เลยอยากจะชวนเธอเข้าร่วมกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุหรือว่านักปรุงโอสถประจำนิกายเทียนหลานของพวกเขานะครับแต่ว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้คิดที่จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาที่นี้เพื่อมาทำการจัดการกวาดล้างนิกายเทียนหลานทิ้งก็เกือบที่จะทำการใช้พลังในการโจมตีไปแล้วนะครับแต่ก็ยังดีที่มีเด็กน้อย2คนประจำนิกายนะฮะก็ได้มาหยุดเธอเอาไว้ซึ่งก็ไม่รู้เหตุผลของเธอนะครับผมก็มายังสถานที่นี้เพื่อมาชวนเธอเข้าร่วมกลายเป็นนักปรุงโอสถเท่านั้นก็ได้โชว์เทคนิคการปรุงโอสถหรือว่าทำการระเบิดยาให้ดูเลยนะครับมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับสัตว์อสูรก็มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็มองเด็ก2คนนี้ผิดเปลี่ยนไปนะฮะสุดท้ายก็เลยได้ยอมเข้าร่วมที่นิกายเทียนหลานไปเหมือนกันก่อนที่ทั้งสองจะได้พาตัวเธอมุ่งเข้าไปที่นิกายเทียนหลานไปแนะนำตัวให้กับทุกคนได้รับรู้รวมถึงก็จะแนะนำสถานที่ต่างๆให้กับพวกเขานั้นได้รู้เหมือนกันนะฮะแต่พอตัวเธอนั้นมุ่งเดินทางเข้ามายังที่นิกายเทียนหลานก็ดูเหมือนว่าบรรยากาศมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็ไม่เหมือนกับนิกายเทียนหลานในสมัยอดีตนะฮะดูโหดร้ายมากกว่านี้เยอะแต่พอได้มาเจอกับแม่นางซานเนียนที่กำลังนำเอาสมบัติจากกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งมา ตัวเธอก็ยังมีความคิดเหมือนเดิมว่านิกายเทียนหลานก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเป็นที่นิกายคล้ายๆกับโจรปล้นคนอื่นไปทั่ว แต่ที่แน่ๆสิ่งที่เธอคิดมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับแม่นางซานเนียนที่ได้นำเอาสมบัติของคนพวกนี้มา เพราะคนพวกนี้ก็คือโจรนะครับทำความเดือดร้อนไปทั่ว จึงทำให้ตัวเธอเลยทำการโจมตีกำจัดพวกนั้นทิ้งไปนะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นการโจมตีฆ่าทิ้งนะครับ เป็นการยึดสมบัตินำเอาสมบัติทั้งหมดที่พวกนี้ปล้นมาได้ ส่งคืนให้กับคนที่พวกมันปล้นมากลับไปนะฮะ แต่ว่าแม่นางสาวชุดม่วงผู้นี้ก็มองผิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จุดหมายของเธอก็ยังมีแบบว่าความที่อยากจะจัดการกับนิกายเทียนหลานอยู่ดี ซึ่งในตอนนั้นเองก็จะมีนายน้อยลวดเฉินนะครับ ตัวเธอที่ได้มาเจอกับสาวสวยชุดม่วงผู้นี้ ก็เหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับ ถึงแม้ว่าอยากจะเข้าไปทักทายกับเธอ แต่ตัวเธอก็ยังไม่ได้รับคำทักทายนั้นแต่อย่างใดลัวเฉินก็เลยต้องออกไปจากที่นี่ ก็ได้กลับมาหาทัพโซลิวต้งเหมย ซึ่งทั้งสองก็มีความคิดแบบเดียวกันนะครับ ว่าหญิงสาวผู้นี้มีพลังที่คุ้นเคยมากๆ เหมือนกับว่าเป็นคนมาจากนิกายเทียนหลันมาก่อน พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่จับตามองอยู่ห่างเท่านั้น เพราะถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็จะสามารถรับมือได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของสาวสวยชุดม่วง ตัวเธอที่ได้มุ่งเดินทางเข้ามาที่นิกายเทียนหลันแล้ว เด็กน้อยสองคนก็เลยได้เริ่มสอนการเล่นแร่แปรธาตุให้กับเธอได้รับรู้เลยนะครับ แต่ก็ยังมีแบบว่าท่าทีที่กล่าวโมโมบอกกับเธอไป ถ้าเกิดว่าบรรพบุรุษของพวกเราอยู่ที่นี่บรรพบุรุษของพวกเราเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนักปรุงโอสถที่เก่งกาจมากๆ ถ้าเกิดว่าท่านได้รับรู้ได้ดูการปรุงโอสถของเขาแล้ว ท่านก็อาจจะติดใจเป็นแน่ แต่ในตอนนี้เสียดายที่คนคนนั้นเขาไม่อยู่ ท่านออกไปจากสถานที่นี้ อีกไม่นานก็คงจะกลับมาเหมือนกัน ในตอนเองทั้งสองก็พยายามที่จะใช้ในการเทคนิคในการปรุงโอสถให้กับสาวสวยชุดม่วงคนนี้ได้ดูไปนะครับ แต่ตัวเธอก็ไม่ฟังแต่อย่างใดนะครับ ก็นำเอาสมุนไพรระเบิดบางอย่าง ใส่เข้าไปในปรุงเตาปรุงโอสถนี้ เพื่อทำการระเบิดและว่าเผาแบบนิกายเทียหลานแห่งนี้ทิ้งไปเลยทีเดียวนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ในตอนนั้นเองก็จะมีแม่นางชิงชู ได้มาดับไฟทั้งหมดนี้เอาไว้นะครับ ทุกอย่างก็ได้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแม่นางชิงชู รับรู้หรือเปล่าว่าสาวสวยคนนี้ มาแบบว่ามาไม่ดีนะฮะมาอันตรายแน่ๆนะครับ แต่ที่แน่แม่นางชิงชูก็ได้บอกกับเธอไป ว่าตัวเขาเป็นเจ้านิกายเทียนหลานคนปัจจุบัน ส่วนบรรพบุรุษของเขาก็ไม่ได้อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากเรียนรู้ในการทำอาหารแล้วล่ะก็สามารถมากับข้าได้เหมือนกัน จึงทำให้ตัวสาวสวยชุดม่วงที่ได้นึกถึงย้อนอดีตไป ในตอนที่เขานั้นได้เจอกับศิษย์พี่ของเพกนะครับ ตอนนั้นศิษย์พี่ของเพกก็จะเป็นคนที่แบบคล้ายๆเดียวกันกับแม่นางชิงชูผู้นี้ ตัวเขาก็ได้ยอมรับและก็เดินตามไปเหมือนกันนะครับ แต่ความคิดของเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคือก็อยากจะจัดการนิกายเทียนหลาน จัดการกับลูกศิษย์ทำลายนิกายเทียนหลานแห่งนี้ทิ้งไป ก่อนที่จะเดินตามแม่นางชิงชูไปเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของแมงชูที่ได้ทำอาหารจนเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย ก็ได้นำเอาอาหารมาจัดเรียงไว้บนโต๊ะนะฮะ แต่ว่ากลิ่นอาหารที่ได้โพยพุ่งออกมาก็เหมือนยาพิษเลยทีเดียวนะครับ แม้แต่กระทั่งเหล่าลูกศิษย์ของนิกายเทียนลาทุกคนก็ไม่กล้าที่จะกินเลยแม้แต่น้อยนะฮะ แต่ที่แน่ๆแม่นางชิงจูก็ได้เสิร์ฟอาหารให้กับสาวสวยชุดม่วงคนนี้ได้กินไปแล้ว ตัวเธอก็ไม่ได้รอช้านะฮะ คือก็ได้กินอาหารนี้เข้าไปนั่นแหละครับผม แต่ว่าท่าทีของเธอในตอนนี้ก็เหมือนว่าจะโกรธขึ้นมากกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าอาหารอร่อยหรือว่าอาหารคือแบบหัวแตกนะครับ ก็ต้องรอรับชมกันต่อไปนะฮะว่าต่อหน้าจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย